สี่สิบห้าพรรษา ของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โอวาทของสามพระสาวก คราวนี้จะกล่าวธรรมบางข้อของพระสาวกทั้งสามนี้ พระสารีบุตร เป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงยกย่องว่าเป็นผู้มีปัญญาสามารถที่จะแสดงธรรมจักรและอริยสัจได้กว้างขวางพิสดาร แม้นพระองค์ได้ ในบางคราวเมื่อมีภิกษุมาทูลลาจะเดินทางไปในต่างถิ่นก็โปรดให้ไปลาท่านพระสารีบุตร ดังในคราวหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จอยู่ที่เมืองเทวทหะ ภิกษุเป็นจำนวนมากได้เข้าเฝ้าทูลลาจะไปปัจฉาภูมิชนบท ก็โปรดให้ไปลาพระสารีบุตร เมื่อภิกษุเหล่านั้นไปลาตามที่รับสั่ง พระสารีบุตรก็ถามว่า เมื่อภิกษุเหล่านั้นจะไปต่างประเทศต่างถิ่น ก็คงจะมีคนมีปัญญามาถามว่าครูของท่านสอนอย่างไร เมื่อเป็นเช่นนี้ท่านจะตอบเขาว่าอย่างไรจึงจะไม่ผิดคำสั่งสอนของพระศาสดาและเป็นการถูกต้อง ภิกษุเหล่านั้นก็ขอให้ท่านแนะนำ ท่านก็แนะนำว่า ให้ภิกษุเหล่านั้นตอบว่าครูของเราสอนให้ตัดความกำหนัดรักใคร่เสีย ถ้าเขาถามว่าให้ละความกำหนัดรักใคร่ในสิ่งใดก็ให้ตอบว่าในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถ้าเขาถามอีกว่าเห็นโทษเห็นคุณอย่างไรจึงสอนอย่างนั้นก็ให้ตอบว่าเมื่อยังมีความกำหนัดรักใคร่ในสิ่งเหล่านั้น ครั้นสิ่งเหล่านั้นแปรปรวนเป็นอย่างอื่นก็จะเกิดความทุกข์มีโศกเป็นต้น เมื่อละเสียได้ครั้นสิ่งเหล่านั้นแปรปรวนไปทุกข์ก็จะไม่เกิดครูของเราเห็นโทษและเห็นคุณอย่างนี้จึงสอนมาอย่างนั้น และมีอีกเรื่องหนึ่งคือภิกษุองค์หนึ่งชื่อยมกะได้มีความเห็นว่าพระอรหันตขีณาสพตายสูญซึ่งเป็นความเห็นผิดและพวกภิกษุก็ช่วยกันเปลื้องทิฏฐินั้นแต่ไม่สำเร็จจึงได้มาขอให้ท่านพระสารีบุตรช่วยเปลื้อง ท่านพระสารีบุตรก็ถามขึ้นว่า ท่านยมกะเห็นอะไรเป็นพระอรหันตขีณาสพ หรือว่าเห็นพระอรหันต์มีอยู่ในอะไร คือเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นพระอรหันต์หรือเห็นว่าพระอรหันต์มีอยู่ในขันธ์ห้านั้นท่านยมกะก็ตอบว่าไม่ใช่ทุกๆข้อ ท่านพระสารีบุตรถามว่าก็ไม่ใช่เช่นนั้นแล้วควรจะพูดว่าพระอรหันต์ตายสูญหรือ ท่านยมกะก็ตอบว่า เมื่อก่อนไม่ได้มีความรู้อย่างนี้ ท่านพระสารีบุตรถามว่า ถ้าเขาถามว่าพระอรหันต์ตายแล้วเป็นอะไรจะแก้อย่างไร พระยมกะก็ตอบว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงดับไปนี่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่ควรจะกำหนดเอาไว้ ท่านพระสารีบุตรก็ได้กล่าวอบรมต่อไปว่า เหมือนอย่างมีคฤหบดีซึ่งเป็นผู้มั่งคั่งและรักษาตัวอย่างแข็งแรงมีบุคคลผู้หนึ่งคิดจะฆ่าแต่ไม่สำเร็จจึงได้สมัครเข้าไปเป็นคนรับใช้จนเป็นที่ไว้วางใจแล้วก็ลอบฆ่าเสียในขณะที่คฤหบดีผู้นั้นจะตายก็ไม่ได้คิดว่าผู้ที่รับใช้ตนเองนั่นเองเป็นผู้ฆ่าตนฉันใดก็ดีบุคคลผู้ถือขันธ์ห้าเป็นตน เมื่อขันธ์ห้าที่ตนยังถือนั้นแปรปรวนไปก็เป็นทุกข์แต่ว่าเมื่อไม่ถือว่าเป็นอัตตาอยู่ในขันธ์ห้าขันธ์ห้าแปรปรวนไปอย่างใดก็ไม่เป็นทุกข์ อีกเรื่องหนึ่งในระหว่างที่ท่านพระสารีบุตรพักอยู่ที่พระเวฬุวันนั้น เช้าวันหนึ่ง ท่านบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ได้อาหารมาแล้วก็มานั่งฉันอยู่ที่เชิงฝาเรือนแห่งหนึ่ง ในขณะนั้นได้มีนางปริพาชิกาคนหนึ่งชื่อว่าสูจิมุขีแปลว่ามีปากเหมือนอย่างเข็มคงจะหมายความว่าชอบพูดทิ่มแทงคนอื่นได้เข้าไปหาท่านแล้วก็กล่าวว่าท่านสมณะนี้ก้มหน้าฉันท่านก็ตอบว่าเราไม่ได้ก้มหน้าฉัน นางสูจิมุขีก็กล่าวต่อไปว่าถ้าเช่นนั้นก็แหงนหน้าฉันท่านก็ตอบว่าเราไม่ได้แหงนหน้าฉัน นางสูจิมุขีก็พูดขึ้นว่าถ้าเช่นนั้นก็ต้องตั้งหน้าไปทางทิศใหญ่ฉันท่านก็ตอบว่าเราไม่ได้ตั้งหน้าไปทางทิศใหญ่ฉันนางสูจิมุขีก็พูดขึ้นอีกว่าถ้าเช่นนั้นท่านก็ตั้งหน้าไปทางทิศน้อยฉันท่านก็ตอบว่าเราไม่ได้ตั้งหน้าไปทางทิศน้อยฉัน นางสูจิมุขีจึงกล่าวขึ้นว่าพูดอย่างใดท่านก็ปฏิเสธทั้งนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ท่านฉันอย่างใด ท่านก็ตอบว่าท่านปฏิเสธนั้นก็เพราะสมณพราหมณ์เหล่าใดที่สำเร็จชีวิตด้วยติรัจฉานวิชาคือว่าวิชาดูที่ทางต่างๆสมณพราหมณ์เหล่านั้นเรียกว่าก้มหน้าฉัน สมณพราหมณ์เหล่าใดสำเร็จชีวิตด้วยติรัจฉานวิชาคือว่าวิชาดูดาวนักษัตรสมณพราหมณ์เหล่านั้นก็เรียกว่าแหงนหน้าฉัน สมณพราหมณ์เหล่าใดสำเร็จชีวิตด้วยติรัจฉานวิชาคือรับใช้เป็นทูตของเขารับใช้ไปโน่นไปนี่ให้เขา ตามแต่เขาส่งใช้ไปสมณพราหมณ์เหล่านั้นเรียกว่าตั้งหน้าไปในทางทิศใหญ่ฉัน สมณพราหมณ์เหล่าใดสำเร็จชีวิตด้วยติรัจฉานวิชาคือวิชาดูลักษณะอวัยวะร่างกายสมณพราหมณ์เหล่านั้นเรียกว่าตั้งหน้าไปในทางทิศน้อยฉัน ท่านไม่ได้สำเร็จชีวิตอย่างนี้ท่านแสวงหาภิกษาโดยธรรมได้มาฉัน ท่านจึงเป็นผู้ที่ฉันโดยธรรม ท่านมีปฏิภาณในการโต้ตอบกับผู้ที่มากล่าวหาและท่านได้แสดงธรรมยาวๆที่พระธรรมสังคาหกาจารย์ร้อยกรองไว้เป็นพระสูตรอีกมากเช่นสังคีติสูตรทสุตตรสูตรซึ่งเป็นแบบฉบับของวิธีการทำสังคายนา ส่วนพระโมคคัลลานะนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงยกย่องว่าเป็นผู้ทำสกุลที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส เป็นผู้ไม่ทำศรัทธาไม่ทำโภคะคือทรัพย์ของตระกูลให้เสียหายเหมือนอย่างแมลงผึ้งที่ถือเอาแต่รสของดอกไม้ไม่ทำสีกลีบกลิ่นของดอกไม้ให้เสียหายท่านเป็นผู้สามารถในการนวกรรมคือการก่อสร้างเมื่อมีการก่อสร้างพระอารามท่านก็ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดูแลเช่นดังนางวิสาขาสร้างบุพารามในกรุงสาวัตถีท่านก็ได้รับเป็นผู้ดูแลและคำสั่งสอนของท่านนั้นก็มีหลายอย่างดังเช่นที่พระธรรมสังคาหกาจารย์ได้ร้อยกรองไว้โดยชื่อว่าอนุมานสูตร คือพระสูตรที่แสดงถึงการอนุมานตนเองความย่อในพระสูตรนั้นท่านได้สอนธรรมพวกภิกษุโดยความว่า ถ้าภิกษุปรวนาตนเองคือบอกอนุญาตหรือขอให้เพื่อนสัพพรหมจารีตักเตือนตนได้แต่ถ้าเป็นคนที่ว่ายากแล้วเพื่อนสัพพรหมจารีก็จะไม่ว่ากล่าวเหตุที่ทำให้ว่ายากนั้นท่านยกขึ้นมาแสดงหลายข้อเช่นความโกรธความผูกโกรธความหงุดหงิดตั้งแง่งอนต่างๆการกล่าววาจาที่แสดงว่าโกรธเป็นต้น คราวนี้ ถ้าพระภิกษุปรวนาให้เพื่อนสัพพรหมจารีกล่าวว่าตักเตือนได้ถ้าเป็นผู้ว่าง่ายคือเป็นผู้ที่พอจะตักเตือนได้เพื่อนสัพพรหมจารีก็ตักเตือน เหตุที่ทำให้ว่าง่ายนั้นท่านก็ยกขึ้นเป็นข้อๆตรงกันข้ามกับเหตุที่ทำให้ว่ายาก ต่อจากนั้นท่านสอนให้อนุมานตนเองคือให้ชั่งดูเทียบตนเองกับคนอื่น คือว่าคนอื่นเป็นคนที่ปรารถนาลามกเป็นต้น ก็ไม่เป็นที่ชอบใจแก่เราฉันใดถ้าเราเป็นคนปรารถนาลามกเช่นนั้นก็ไม่เป็นที่ชอบใจแก่คนอื่นเหมือนกันแปลว่าชั่งตนเองดูตนเองว่าบัดนี้เราเป็นอย่างไรเป็นคนที่ปรารถนาลามกคือปรารถนาไม่ดีอยู่หรือไม่ถ้ารู้ว่าเราเองเป็นคนที่มีความปรารถนาลามกเช่นนั้นก็ให้พยายามละเสียและให้ตั้งใจศึกษาสำเนียกอยู่เพื่อจะปฏิบัติดังนั้นทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเหมือนหนุ่มสาวที่ส่องกระจกเพื่อจะแต่งหน้าแต่งตัวเมื่อเห็นส่วนไหนเป็นมลทินก็ต้องนำส่วนนั้นออกเสียบุคคลก็เหมือนกันก็ใช้ปัญญาส่องดูตัวเองและแต่งตนเองให้บริสุทธิ์หมดจด พระสูตรนี้ท่านแสดงที่ป่าสงวนเนื้อชื่อเพสกาลวันภัคคชนบท ส่วนพระมหากัสสปะนั้นท่านได้รับยกย่องว่าเป็นผู้เลิศในด้านที่มีวาทะกำจัดกิเลสพอใจแนะนำอบรมให้ภิกษุเป็นผู้มักน้อยเสมอยินดีในธุดงควัตรพระพุทธเจ้าได้ทรงยกย่องท่านมากว่าเป็นผู้มีคุณธรรมเสมอด้วยพระองค์เป็นผู้มีสันโดษด้วยปัจจัยสี่เป็นผู้ที่มักน้อยและเป็นที่สมควรที่จะเข้าสกุลได้ดังตรัสโอวาทหมู่ภิกษุให้ทำตนให้มีอุปมาเหมือนอย่างดวงจันทร์คอยชักกายชักใจออกห่างสกุลอยู่เสมอทำตนให้เขาเห็นอย่างเป็นคนใหม่อยู่เสมอไม่ให้มีความคะนองในสกุลทั้งหลาย ท่านพระมหากัสสปะก็เป็นผู้มีคุณอย่างนั้นควรเป็นตัวอย่างของภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทรงยกพระหัตถ์ขึ้นแกว่งในอากาศแล้วก็ตรัสว่ามือที่แกว่งในอากาศนี้ไม่คล้องอยู่ในอากาศฉันใด เมื่อภิกษุจะเข้าไปในสกุลก็ฉันนั้นอย่าให้จิตติดข้องอยู่ตั้งจิตเป็นกลางว่าเขาปรารถนาลาภปรารถนาบุญก็จงได้ลาภได้บุญเถิดและให้ทำใจในเมื่อผู้อื่นได้ลาภให้เหมือนกับตนได้เองเถิด พระมหากัสสปะเป็นผู้มีคุณสมบัติดังกล่าวมานี้จึงเป็นผู้สมควรจะเข้าสกุลได้ และพระพุทธเจ้าได้ทรงยกย่องว่าธรรมเทศนาคือการเทศแสดงธรรมของท่านก็บริสุทธิ์แล้วก็ตรัสการแสดงธรรมที่ไม่บริสุทธิ์คือถ้าภิกษุแสดงธรรมด้วยคิดว่าเขาจะเลื่อมใสในตนและจะทำอาการของผู้เลื่อมใสในตน ธรรมเทศนาก็ไม่บริสุทธิ์แต่ว่าถ้าภิกษุแสดงธรรมด้วยคิดว่าจะแสดงธรรมให้เขาฟังให้รู้เรื่องแจ่มแจ้งเห็นจริง เมื่อรู้แล้วจะได้ปฏิบัติแสดงธรรมด้วยมุ่งที่จะให้เขาเข้าใจธรรมมีความกรุณามีความเอ็นดูอนุเคราะห์ต่อเขาไม่ได้มุ่งย้อนเข้ามาเพื่อตน ธรรมเทศนาดังนี้จึงเรียกว่าบริสุทธิ์ ท่านมหากัสสปะท่านเป็นผู้ที่มีธรรมเทศนาคือการแสดงธรรมที่บริสุทธิ์ดังกล่าวมานี้ พระมหากัสสปะโดยปกติเป็นผู้ที่ถือธุดงค์คืออยู่ป่าเป็นวัด เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดนุ่งห่มผ้าบังสุกุลเป็นวัดทรงจีวรสามผืนเป็นวัดเป็นผู้ที่ไม่คลุกคลี พระพุทธเจ้าตรัสว่าท่านมหากัสสปะเป็นผู้ชราแล้วมาฉันอาหารที่ทายกเขาถวายอยู่ในวัด ท่านพระมหากัสสปะกราบทูลว่าท่านปฏิบัติดังนี้ก็เพราะประโยชน์สองอย่างคืออย่างหนึ่งท่านเห็นว่าการปฏิบัติดังนี้เป็นความสุขในปัจจุบันของท่าน อย่างที่สองท่านเห็นว่าจะได้วางแบบให้เป็นตัวอย่างสำหรับภิกษุทั้งหลายในกาลต่อไปว่าได้มีพระสาวกเป็นผู้ปฏิบัติเช่นนี้พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงประทานสาธุการ จาตุรงคสันนิบาต เมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเวฬุวันใกล้กรุงราชคฤห์นั้น ได้มีมหาสันนิบาตคือ การประชุมใหญ่ของพระสาวกครั้งหนึ่ง เรียกว่า จาตุรงคสันนิบาตแปลว่าความประชุมประกอบด้วยองค์สี่ในอรรถกถาทีฆนสูตรได้แสดงไว้ว่าองค์สี่นั้นคือพระสาวกที่มาประชุมกันเป็นมหาสันนิบาตนั้น หนึ่ง ได้มาประชุมกันในวันอุโบสถคานปุณณมีคือวันเพ็ญเดือนมาฆะ โดยปกติก็ตรงกับวันเพ็ญเดือนสาม ถ้าปีมีอธิกมาสก็ตรงกับวันเพ็ญเดือนสี่ตามแบบไทยเรา สอง ภิกษุจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปซึ่งมาประชุมกันนั้นมิได้มีการนิมนต์นัดหมายมาประชุมเอง สาม ล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหก และสี่ ล้วนเป็นเอหิภิกขุคือเป็นภิกษุที่ได้รับอุปสมบทด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาแต่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสได้ทรงจัดไว้ในพระพุทธประวัติเล่มสองว่าดังนี้หนึ่ง ภิกษุที่มาประชุมนั้นล้วนเป็นพระอรหันต์สองล้วนเป็นเอหิภิกขุสามล้วนไม่ได้นัดหมายและสี่พระพุทธเจ้าได้ประทานพระโอวาทที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ มหาสันนิบาตนี้ได้มีณเวรุวันในวันมาฆปุณณมี ในอรรถกถาแห่งพระสูตรดังกล่าวได้กล่าวว่า มหาสันนิบาตนั้นได้มีในวันที่พระสารีบุตรสำเร็จเป็นพระอรหันต์คือเมื่อพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมะแก่ปริพาชกชื่อทีฆนขะ พระสารีบุตรได้นั่งถวายงานพัดฟังอยู่ด้วย เมื่อทรงแสดงธรรมจบแล้วพระสารีบุตรก็มีจิตพ้นจากอาสวะ ในขณะนั้นเวลายังเป็นกลางวันอยู่ พระพุทธเจ้าจึงเสด็จลงจากเขาคิชกูฏและเสด็จมาสู่พระเวฬุวันก็ทรงแสดงพระโอวาทในมหาสันนิบาตดังกล่าวนั้นในวันมาฆปุณณมี ตามคำของท่านจึงแสดงว่า ท่านพระสารีบุตรได้เป็นผู้เสร็จกิจในวันมาฆปุณณมีนั้น คือในวันมาฆปุณณมีที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์ ท่านยังได้แสดงระยะเวลาไว้ว่าในพรรษาแรกพระพุทธเจ้าทรงจำพรรษาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแคว้นเมืองพาราณสี ครั้นออกพรรษาแล้วได้เสด็จไปโปรดพวกปุราณชตินในชั้นแรกได้ทรงทรมานอุรุเวลกัสสปะอยู่เป็นเวลาสองเดือนคือจนถึงวันปุษสปุณณมีที่ตรงกับวันเพ็ญเดือนอ้าย อุรุเวลกัสสปะจึงได้ยินยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าและต่อมาก็ได้โปรดกัสสปะอีกสองท่านจนถึงทรงแสดงอทิตยปริยายสูตรแล้วจึงเสด็จจากตำบลนั้นมาสู่กรุงราชคฤห์ทรงได้พระอัครสาวกแล้วจนถึงกลางเดือนสามที่เรียกว่าวันมาฆปุณณมีก็ได้มีสาวกสันนิบาตที่เรียกว่าวันจาตุรงคสันนิบาตดังกล่าว แต่คำที่ท่านกล่าวไว้นี้ขัดกันกับข้อความบางแห่งที่แสดงไว้ในหลักฐานชั้นบาลีคือในหลักฐานชั้นบาลีว่าในระหว่างฤดูหนาวแปดวันระหว่างเดือนมาฆะโดยปกติตรงกับเดือนสามและเดือนผักคุณะโดยปกติตรงกับเดือนสี่ พระพุทธเจ้าได้ทรงทรมานอุรุเวกัสสปะอยู่ที่ตำบลอุรุเวลา ตามหลักฐานนี้วันกลางเดือนมาฆะคือวันมาฆปุณณมีนั้นพระพุทธเจ้ายังประทับอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาฉะนั้น ถ้าหลักฐานที่แสดงไว้ในบาลีนี้ถูกหลักฐานในอรรถกถาก็ผิดวันมหาสันนิบาตนั้นก็น่าจะต้องเลื่อนไปมีในเมื่อออกพรรษาที่สองแล้วแต่อย่างไรก็ตามหลักฐานทั้งปวงก็ยืนยันว่าได้มีมหาสันนิบาตของพระสาวกครั้งหนึ่งซึ่งประกอบด้วยองค์สี่อันเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตดังกล่าวแล้วในวันมาฆปุณณมี พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงพระโอวาทอันเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ในมหาสันนิบาตนั้น โอวาทปาติโมกข์หัวใจพระพุทธศาสนา พระโอวาทนี้ประมวลพระพุทธวาทะ ประมวลพระพุทธศาสนาด้วยข้อความเพียงสามคาถากึ่ง ฉะนั้น พระโอวาทนี้จึงเป็นที่นับถือว่าแสดงหัวใจพระพุทธศาสนาตามที่ท่านพระธรรมสังคาหกาจารย์ได้รวบรวมไว้ว่าดังนี้ ขันติ ปรมังตะโปตีติขา ขันติคือความทนเป็นบรมตบะ นิพพานังปรมังวัฏันติพุทธา พระพุทธคือพระผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่านิพพานเป็นอย่างยิ่ง นะหิปปชิโตปรูปคาตีสมโนโหติปรังวิเหทยันโต บรรพชิตคือนักบวชผู้ยังทำร้ายผู้อื่นอยู่ เบียดเบียนผู้อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าสมณะ นี้เป็นพระคาถาแรก พระคาถานี้แสดงพระพุทธวาทะคือวาทะของพระพุทธที่แปลว่าพระผู้รู้ไว้สามข้อหนึ่งขันติความทนทานเป็นบรมตบะสองนิพพานเป็นบรมธรรมสามบรรพชิตคือนักบวชผู้ยังทำร้ายผู้อื่นเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ มีข้อที่ควรทำความเข้าใจคือในพระคาถานี้ใช้คำพุทธะเป็นพหุวจนะคือแปลว่าพระพุทธทั้งหลายซึ่งหมายความว่ามีมากในที่อื่นได้แสดงพระพุทธะคือผู้รู้ไว้เป็นสามจำพวกคือหนึ่งพระสัพพัญญูพุทธะ พระพุทธะผู้รู้ทั้งหมดหรือพระสัมมาสัมพุทธะ พระพุทธะผู้รู้เองชอบหมายถึงท่านที่ตรัสรู้พระธรรมด้วยพระองค์แล้วสอนผู้อื่นให้รู้ตามไปด้วยจนถึงตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นตั้งพุทธบริษัทขึ้น สอง พระปัจเจกพุทธะพระผู้รู้เฉพาะองค์ คือเป็นผู้ตรัสรู้ด้วยตนเองเหมือนกันแต่ว่ารู้เฉพาะตนเท่านั้นไม่สอนให้ผู้อื่นรู้พระพุทธจำพวกนี้ไม่ได้ตั้งพระพุทธศาสนาไม่ได้ตั้งพุทธบริษัทขึ้นเป็นผู้รู้เฉพาะตน สาม พระอนุพุทธะคือพระผู้รู้ตามหมายถึงเป็นพระสาวกพุทธะคือเป็นผู้รู้ซึ่งเป็นผู้ฟังเป็นศิษย์ของพระพุทธะจำพวกที่หนึ่งได้แก่ พระอรหันตสาวกทั้งหลาย พระพุทธมีสามจำพวกดังกล่าวมาและก็ล้วนมีวาทะคือถ้อยคำตรงกันดังที่กล่าวมานั้น พระพุทธวาทะข้อที่หนึ่ง ขันติคือความทนทานเป็นมรมตบะ ขันตินั้นแปลกันว่าความอดทนจำแนกออกไปโดยในหนึ่งเป็นสองคือ อธิวาสนขันติและตีติขาขันติ โปรดติดตามรับฟัง สี่สิบห้า พรรษาของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกได้ใหม่ในตอนต่อไป